อ่าสวัสดีครับ ประจำวันที่ ยี่สิบหก นะ ยี่สิบหก มกราคมนะ สองห้าหกเจ็ด ก็มาอัปเดตตลาดของวันศุกร์ที่ผ่านมากัน ก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยอ่า SET Index บ้านเราปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด จุดนะ บวกมา เก้าจุดเก้าศูนย์ จุด บวกมา ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าซื้อขายอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทนั่นเองนะ โดยเซ็ตขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด และอยู่ที่จุดต่ำสุดคือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่จุดหกสอง จุดนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน อ่า โดยมูลค่าซื้อขายเมื่อแยกตามกลุ่มนักลงทุนแล้วเนี่ย เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะ ก็คือสถาบันในประเทศเนี่ยขายไปอยู่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม ล้าน อ่า ก็ อ่า โบรกเกอร์เนี่ยก็คือขายไป แปด ล้านนะ แล้วก็ นักลงทุนต่างประเทศซื้อมาอยู่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ล้าน ส่วนนักลงทุนในประเทศเนี่ยก็คือ ซื้อมาอยู่ เจ็ดสิบสอง ล้านนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน อ่า ตอนนี้กราฟของ SET Index เนี่ยขึ้นมาชนบริเวณแถวๆ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้าจุดสามห้า นะ ตอนนี้จุด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ก็คือคล้ายๆจุดวัดใจนั่นเอง หากเขาสามารถยืน หนึ่งสามห้าห้า ได้ก็มีลุ้น rebound ไปแถวๆ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ แต่หากบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า เนี่ยเขายืนไม่ได้ก็อาจจะย้อนลงมาแถวๆ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ โดยประมาณนั่นเองนะ ก็เพื่อนๆสามารถดูตรงบริเวณ หนึ่งสามห้าห้า เป็นเกณฑ์ก็ได้นะ แล้วก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูต่อก็ได้นะครับ อ่า ส่วน BTC ยู เอส ดี ที ก็ต้องดูกันต่อว่า อ่า บริเวณ หนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น เอ่อ หนึ่งแสนสองพัน เนี่ยตรงบริเวณนี้เขาหลุดไหม หากไม่หลุดก็มีลุ้น rebound ขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณหนึ่ง เอ่อ บริเวณ Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แถวแถว หนึ่งแสนเก้าพัน จุดโดยประมาณนั่นเอง แต่หากหลุดบริเวณ หนึ่งแสนสองพัน ก็อาจจะไหลลงต่อได้เช่นกันนะ เพื่อนๆก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ในส่วนของ ETH ยู เอส ดี ที ตอนนี้ก็คงเล่นอยู่ในกรอบแถวประมาณ สามพันสองร้อย จนถึงประมาณ สามพันสี่ร้อย โดยประมาณเนอะ หากเบรกทางไหนก็คือไปทางนั้นนั่นเอง คือบริเวณจุด stop loss ของ ETH ก็คืออยู่แถวบริเวณ สามพันสองร้อยห้าสิบ โดยประมาณนั่นเองนะ หากหลุดควรคิดเรื่องของการ stop loss นะครับ หากไม่หลุดใครจะถือก็ตามสะดวก เพื่อนๆก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ อ่า ในส่วนของทองคำตอนนี้เขาก็ rebound ขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะแล้วเนอะ ก็ต้องมาดูกันว่าตอนนี้จุดวัดใจของเขาคือบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ โดยประมาณนั่นเองนะ หากทองคำเนี่ย อันนี้เป็นกราฟของโคเมกนะ หากเขายังสามารถยืนเหนือบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ได้ก็มีลุ้น rebound ไปทดสอบบริเวณ Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แถวๆ สองพันแปดร้อยหกสิบสอง โดยประมาณนั่นเองนะ แต่หากหลุดบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ก็อาจจะไหลลงต่อได้เช่นกันนะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ วันนี้เรา InvestDD ขอมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย